สวัสดีครับ พบกันแล้วกับตาหว่างวันนี้ ตาหว่างเล่าเรื่อง มีเรื่องมาเล่าทุกวันนะ หนุกดีอะ ไม่ใช่สวย เป็นข้าราชการบรรจุใหม่ แล้วก็ออกท้องที่ ตื่นเต้นกับพื้นที่ ตื่นเต้นกับผู้คน แล้วสนุกสนานเลย ชอบถูกคอแรงนี่ เป็นพนักงานนี่ เพราะว่าทำงานอำเภอต้นเดือน แล้วก็ออกท้องที่ ก็มาบ้านนาแล้วอะ มาบ้านนาก็พบสิ่งใหม่ๆ เหมือนที่ว่าแหละ บ้านนานะ ที่บ้านนานะ มันชื่อบ้านนา มันมีชื่อนาด้วยนะ นามันยังทุกหมู่บ้านนะ แต่ว่าไม่ใช่เป็นทุ่งกว้างเหมือนมาล้วน เหมือนแถวนู้น เหมือนแถวบ้านเรา ทุ่งเลย ทุ่งโพเพ ไอ้นี่ไม่ ทุ่งเป็นอ่าว เป็นอ่าว เช่นว่าหมู่ 1 ก็มีนา นาตั้งแต่ข้างวัดนั้นมาถึงกอนี่ลง ตามตัวนั้นคลองเลย คลอง 5 ใช่ไหม กอนี่ลงในกรุงนั้น ส่วนนาพี่ดาว อ่าวใหญ่หนึ่ง อันหมู่ 1 พอหมู่ 2 หมู่ 2 ทุ่งน้ำเกลี้ยง แถวโรงพยาบาลที่ทางถนนตัดผ่านนั้นนะ ทุ่งน้ำเกลี้ยงเพตั้งแต่นู้น ตั้งแต่เขื่อนนู้นมา เป็นทุ่งกว้าง ผมมาทันเพนั้นนะ ที่พูดเนี่ย หมู่ 2 พอหมู่ 3 หมู่ 3 ทุ่งเจ้าหล่อ แถวน้ำชา ทุ่งเจ้าหล่อ ก็กว้างพอสมควร หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่ 4 ทุ่งยอ <laughs> หมู่ 4 โอ้ ไม่ หมู่ 4 ไม่ใช่ หมู่ 3 หมู่ 4 หมู่เลยว่าเขาเขียน หมู่ 2 หมู่ 3 หมู่ 3 ทุ่งเจ้าหล่อ หมู่ 4 หมู่ 4 ทุ่งยอ ถูก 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 หมู่ 5 ทุ่งเจ้าหล่อเดียว ทุ่งวัวยิง นาวัวยิง นาวัวยิง ข้างวัดน้ำ ข้างวัดใต้นะ แล้วก็ไปอยู่แถวนู้น ลงไปริมคลองพุนไปควายนู้น หมู่ 5 ไปนู้น ทุ่งอันทุ่งกว้างนิด ทุ่งโรงเรียน ทุ่งกวางแช่แถวนู้น ไอ้ทางอีเทียตัดผ่านทุ่งนากว้างอันนั้นนะ แล้วก็หมู่อะไรแล้ววะ หมู่ 6 ทุ่งช่วยศรี อันทุ่งเดียวกัน หมู่ 7 ก็แห่งเดียวกัน ทุ่งอันนั้น หมู่ 8 หมู่ 8 ทุ่งคลองหญ้า ทุ่งนี้ ทุ่งหญ้าปล้องแห่งเดียวกับเรา ทุ่งหญ้าปล้อง คลองเมะ คลองหญ้านะ อันทุ่ง ถึงทุ่งมันประกอบไปด้วย เป็นวิวที่สวยงาม ทุ่งแถวนี้ มันก็มีต้นโหนด ต้นโหนดทุกทุ่งเลยที่มาของฤดูกาล วิวสวยงาม ถ้าพอทุ่งแล้วก็ต้นโหนด ผมว่าเข้าท่าแถวนี้ ถึงในทุ่งมันเต็มไปด้วย มันมีหัวปลวกแถวนี้ ไม่ใช่เหมือนบ้านผม มีหัวปลวก มีต้นโหนดขึ้น มีต้นเดา เดาเทียม แล้วก็เป็นเกาะ เดี๋ยวเพิ่งมาเห็นเขาทำนาแค่นี้นะ แต่ผมมาก็ไม่ไถแล้ว แต่ว่าเขาใช้รถไถเหล็กแล้ว แต่ว่าพอบางท้องที่ บางแห่งเขายังเหยียบนา โอ้ มันเป็นเรื่องแปลกไหม ผมเพิ่งเห็นเนี่ย เหยียบนาควาย ตอนควายก็เป็นฝูงลงไปในนาเลย หยิกกันมันวนไปวนมา อ้อมวัวปลวกวัวตอเลยมันเหยียบได้ไหม ผมบอกโอ้นี่ที่มาของ เป็นทุ่งนาได้ก็เพราะวัวควายฝูงเนี่ย เหยียบอันนี้ไม่ใช่ต้อยอะไร หยิกกระตะกุ้งเลย อันเป็นทุ่งนา ถึงเป็นที่มาของ พอเป็นทุ่ง พอฤดูเก็บเกี่ยวอะ มันเป็นฤดูกาล ต้นโหนด โหนดก็ทำน้ำหวานในกันนี้นะ ผมเข้าวงน้ำหวานนะ ไอ้วงน้ำหวานนี่มันไม่ใช่วงดนตรีอะ <laughs> วงน้ำหวานนี่ ไอ้วงน้ำหวานเมา วงน้ำหวานเมาต้องทุกทุ่ง แล้วต้องมีเซียนขึ้น แต่ผมกินมาแล้ว ผมก็มาพบแต่เนี้ย ผมมาพบ บ้านเราเรียกหวาก ภาคกลางเรียกกระแช แต่นี่เขาเรียกน้ำหวาน โดยมาก ถ้าคนอื่นฟังเขาไม่เข้าใจ หรือเติมเมาเข้าไปก็เป็นน้ำหวานเมา แต่โดยมากก็ไม่ใช่เมา เติมมาน้ำหวานอย่างเดียว เพราะมันใช้ได้ทุกกิจการ ก็เริ่มเกี่ยวข้าวเก็บข้าวเลย ก็เริ่มเก็บข้าว เขาก็เก็บกับแกะเหมือนบ้านเรานี่แหละ พอเริ่มเก็บข้าว เขาก็เริ่มมีน้ำหวานกันแล้ว เพราะเขาการลงคนหรือการ โอ้ ทีนี้เขาลงคน เขาเก็บกับแกะเหมือนกัน แต่ส่วนใหญ่เขากินลงคนกัน ลงคนกัน พอเสร็จวันเย็นเดี๋ยวก็ น้ำหวานเป็นร้อนๆ มาตั้งข้าว เขาเคยไม่กินน้ำหวานก็แล้วข้าวมาสักขวด แต่ส่วนใหญ่น้ำหวานนะ แล้วก็ตั้งข้าว ผมมาพบน้ำหวานครั้งแรกแค่นี้ เดี๋ยวหรอยจริงวะ น้ำหวานบ้านนานี่หรอย หาที่ไหนไม่ได้ จะก็ว่า ผมรู้แล้วสวยไม่หรอย เพราะว่าบ้านนามันมีดงเคียม ดงหญ้าปล้อง เป็นดงเคียม เคียม เคียมจริงๆ ป่าเคียม เขาว่า รถไฟรับซื้อไม้หมอนรถไฟ ไม้ฟืนรถไฟ จากดงหญ้าปล้องนี่ไง เขา เพราะผมยังได้ยินเขายังเล่าว่าเขาทุบไม้ฟืนไม้ฟืนหลาขายรถไฟอยู่ ทำไม้ฟืนหลาดอก ถึงกันนี่ไม้เคียมเขาถอกเอาเปลือก บ้านเราทำตาลต้องหาต้นเคียม รากเคียม โลตั้งบาท ตัวบาทละ 10 อยู่ ทีนี้ มาหาสาน มาโหลาน เสร็จเดี๋ยวมันต่อเปลือกกันนะ มาหมกไฟ มาเผาไฟ แล้วก็มืออาชีพเขาก็เป็นละ ทำน้ำหวานนี่มันมีมืออาชีพ มันมีส่วนตัว มันมีส่วนครัวกัน แต่ละกลุ่มบ้านนะ ต้นนั้นต้นนี้เขาชื่อต้นกันเหมือนนะ ผมก็ไปได้เข้าวงน้ำหวานครั้งแรก อยู่วัดใต้ใช่ไหม <laughs> ออกท้องที่แล้วก็ทำไรกัน มันเริ่มเรื่องมาตั้งแต่บ้านพัฒนาก่อนเลย แต่แรกว่าพัฒนาแล้วถึงพอวันเย็นก็สั่งมา ไอ้คนมีสวนครัวก็เอาสวนครัวพัฒนา อยู่มาเขาทำถนนกันนะ ทำไมอันยังขุดถนนกันอยู่มั่งเลย หลายแห่งอะขุดถนน หลังสุดที่ผม ของผู้ใหญ่ชอบ คงทองนะ <laughs> ผู้ใหญ่ชอบ แกทำถนนจากปลายคลองหญ้าไปเขาพลู เลียบทางรถไฟไปตรงนั้นแหละ ถึงไปทำพานข้ามคลองหญ้าตรงนั้นเลย ข้างใต้พานโค้ง เราทำพานไม้เคียมกันตรงนั้น ไอ้ราษฎรมายืนเป็นกลุ่ม ผมถ่ายรูปตรงนั้น ไม่รู้ลงไทยรัฐเดลินิวส์นะ รูปหนึ่ง ผมบางครั้งมีกลองใต้ ไม่ใช่เรื่องหน้างานพัฒนา เหมือนที่พัฒนาที่ของผู้ใหญ่เกลื่อนกัน มันมีอยู่ภาพหนึ่งผมนึกได้แล้ว เราพัฒนาแบบเนี้ย ไอ้ ถึงเอาเกวียนมาถึงเอาคนขุดดินใส่เกวียนแล้วลากมาถมเป็นหลุมเป็นหลุม โอ้ ผมให้คนยืนเป็นแถวละ ถ่ายรูป งานพัฒนา พัฒนากรเป็นคนถ่าย พัฒนากรไม่ได้ติดกับรูปก็ปุ๊บ ถูกแค่นะ ก็พัฒนากรคนถ่ายรูป ส่งไทยรัฐลาวต่อ มันผมลงบ่อยอะ ผมลงปื้อๆ ไปเลย พอส่งไปก็ไทยรัฐลงให้ทุกทีอะ เดลินิวส์ก็ลงให้ เสร็จแล้วผมไปเข้า วงน้ำหวานครั้งแรก ที่ว่าพอเขา พอฤดูเก็บเกี่ยวนั่นแหละ ไปเที่ยวบ้านใต้ไง ก่อนเพื่อนอยู่วัดใต้เลยก็ ถีบรถอ่องแองอ่องแอง ไปเที่ยวตั้งวงเขาอยู่หลังโรงเรียน โรงเรียนแถวนั้นแหละ แถวนั้นแหละ แถวหลังโรงเรียน โรงเรียนไปข้างในตรงนั้นน่ะ ไม่เข้าทางใน แต่ว่าจำข้างโรงเรียนตรงนั้นชู ไปในตรงนั้นก็ ที่ม่านไปได้รู้จักแรกๆ ของผู้นำชุมชน ลุงยังวังแจ ลุงพลอย น้าพลอย เคยเล่าไม่รู้หลายคนเลย นั่งเป็นวงนี่ หลายคนเลย แต่นั้นที่ผมจำ แต่ <laughs> จำหายๆ นะ ก็โดยกินน้ำหวานนั้นก็บทสนทนาก็จะมีขึ้นมาเรื่อยๆ พัฒนาสัพเพเหระในวง เรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองนั่นแหละ <laughs> เศรษฐกิจสังคมการเมืองนะ ว่ากันไปปานนั้นแหละ คือมันแยกกันตรงนั้น สังคมก็แหลงกันเรื่องไก่ชนมั่ง เรื่องวัวชนตามใจ อันสังคม การเมืองก็ เอา เฮ้ย การเมืองแกกันแล้วเนี่ย ครับ ก็ผมกินดื่มน้ำหวานอยู่แถวหั้นพักหนึ่ง กินแล้วครั่นเว้ย รอบนี้มา ด้านหลังเชี่ยวชาญ ด้านหลังไปเองอะ ถีบรถเรา ไอ้ยา ถ้าไม่เล่าไว้จะไม่รู้มันเสียเวลาไปไหมนะ ไอ้มันมีเหตุเกิดขึ้นเลย ผมเที่ยวหั้นนาทีหนึ่ง ไปกินน้ำหวานลาวอะ ถีบรถไปตั้งวง ไม่ทันถึงวงที ไปตามหลังบ้านนาเลย ไม่รู้อยู่กลางตรงตามบ้านนาเกียนแถวนั้น ถึงไอ้เด็กแถวนั้นแล้วมาเดินจูงม้ามาตัวหนึ่ง จูงม้ามา ผมก็ถีบละถีบนะ นึกว่าไม่กูหัดขี่ม้าทีว่า บางทีสร้างม้าว่า <laughs> คิดนะ ว่านี่กูขี่ได้ไหม อย่างนี้มา มันว่าได้ เดี๋ยวมันผูกคอให้ มันไม่มีคลักว่า มันผูกคอ พอเข้ามาตั้งแล้วเราขึ้นขี่ นึกเดี๋ยวขึ้นขี่ม้า มันก็ช้าที ไม่บอกว่าม้าพยศมาเลย มันไม่บอกเลย มันพี่นะ เราก็ขึ้นปั๊บก้าว หมอยหมาน เรานี่ไม่ใช่คนขี่ม้าเป็น ไม่ใช่เป็นเป็ด ขอเพื่อนขี่ม้าเหมือนกับมันนึกว่าเราเป็นมั้งอาจารย์ ได้ถือผ้าขาวม้าสองข้างนั้นหลังคอ ไอ้ยา พอขึ้นถึงพุ่งทันที ม้านี่พุ่งเข้ามาบ้าน บ้านนาเขียนนะเจ้าวะ แกอยู่กลางทุ่ง กูก็โดดลงก็ไม่ได้โดดลงเลย มันพุ่งลงใต้ถุนลอดได้ ก้มสุดตัว เอา ลอดนี่ ลอดใต้ถุนบ้านอย่างเงี้ยนั้น พอพ้นไปบ้านนี้มันเลี้ยว เลยที่มามันเป็น เขาลัดครัวลงมาแกซอกแล้ว ไอ้ยา ปังก้าวกู พลัดลงใต้ถุนนั้น ไม่รู้ กลัวถ้าเคยอยู่บนบ้านตกใจเลย กูว่าพังแน่ ตัวก็หัวกู พลัดก็ยา มึงรู้เปล่า ไอ้ยา เลือดทั้งเพ ตกใจมิด แต่ไม่สลบนะ ไม่สลบ ยังว่า ไอ้ยา ชิบหายกู หมอ เลือดเป็นตังๆ ไม่ใช่เลือดตังๆ เพราะมันไปตักน้ำในบ่อขึ้นมาล้าง มาล้างถึงเลือดลงไปเลย ตั้งการมาแล้วว่าเลือดเป็นตังๆ นะ แดงเป็นตังๆ โอ้ ทำพรือนี่ รถเครื่องไม่มีแล้วมารถถีบ ผมนึกว่าไปบ้านหมอพริษ เออ ไปบ้านหมอพริษตรงไหน มัน รู้จักหมอพริษ เป็นแพทย์ประจำตำบล แพทย์ประจำตำบลหมอพริษ อยู่พ้นโรงเรียนหนองเรียนไปอีก เราขึ้นรถถีบได้ ไม่รู้ว่าพาเข้ามาปันหัวไปแล้วก็ไปหาหมอพริษ หมดเย็นแกค่ำเลย หมอเรียกหมอ หมออยู่พอดี เห็นแต่หมอไปไหนไม่ตายกู เสร็จแล้วเดี๋ยวมาถึงหมอ หมอพริษเพื่อเรามั้ง ผมขี่ม้าเข้าใต้ถุนชนเรา ใต้ถุนแล้ว เอาเข้ามาถึงในเลที่ เวียกเลย อ้ยา หนูว่า เตอปลือ แผลเดียวเตอปลือ เอาเข้าไปนอน มานอน มานอน ถึงปันนี้ต้องเย็บ หมอพริษว่าต้องเย็บ ครับ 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 เย็บ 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 มันแกค่ำก็แกก็เลยมันก็เห็น มันตามเกียงกลองนี่ ด้านหลังสุดเกียงกลองตามมาถึง โอ้ยา ผมว่าไม่ต้องฉีดยาเนี่ย ไม่ต้องหมอ ฉีด โอ้ยา ตั้งหัวมันเจ็บทีลุง ข้างนี้เลยไปเจ็บข้างนู้น โอ้โห โยม หมอ หมอ เย็บได้สองสาม สองเข็มได้หมอ โอ้ยา น้องว่า แผลมันเลี้ยวนี่ โอ้ย ตาย ตาย ตายกู ยานัดฉีดแต่หมอ หมอฉีดยาเน็ตตื่นไม่ถูกนะ ตกลงหมอพริษฉีดยาเน็ตให้ ฉีดยาเน็ตให้ หกเจ็ดเข็มนะ ถูกกะเตียงมันลือกันทั้งจังหวัด โรงงานปัตนากร ขี่ม้าเข้าใต้ถุน หรือเพื่อนๆ รู้แม้ทั้งประเทศ <laughs> อยู่ไหนมันรู้กันตากู แหม แหม แต่มันเป็นแบบที่หาเรื่อง <laughs> ถูกกะเตียงมันได้อ่านเลย กะหกเจ็ดเข็ม กะ <coughs> ประทับไว้บนหัว ไม่ไปไหน แผลเป็นเหรอ กันนั่งตะวัดใจ ผมมาว่าจะไปลาเพื่อน แปลกๆ เอาละ ตะวัดใจแล้วก็ ระวัง เล่าเรื่องขี่ม้าเข้าใต้ถุนละตา <laughs> อยากได้ตีแล้ว พวกลุงผมก็พอ วันนั้นนะว่าไม่ได้กิน แต่หลังก็เอาละมันเป็นไปแบบเนี้ย ผมพัฒนากกลางวันก็แล้วนะเหมือนว่านะก็ไปรวมกิจกรรมกับตัวเองอะเดี๋ยวกันนี่ สนุกนี่สนุกกับการทำงาน สนุกกับการพบผู้คน สนุกกับการพบสิ่งใหม่ๆ ครับ วันนี้ผมก็เล่าเรื่องนี้ไปเป็นอุทาหรณ์ ไม่รู้ตั้งชื่อพรือดี ตั้งชื่อว่าขี่ม้า ตั้งชื่อว่าเข้าวงน้ำหวาน เข้าวงน้ำหวานว่า สงสัยนึกว่าวงดนตรี เอาครับ วันนี้เท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ